วันนี้โอจะพาไปร้านอาหารคาเฟ่ชื่อดังที่พี่คนขับรถตู้แนะนำมาว่าเป็นร้านอาหารใต้ที่มีรสชาติดี เป็นรสชาติแบบอาหารใต้แท้ๆเลย แต่ก่อนจะไปถึงร้านอาหารนั้น อุ๊ย เพื่อนๆคะ ฝนก็ตก ระยะทางระหว่างร้านอาหารกับโรงแรมที่โอพัก มันก็ช่างไกล กันซะเหลือเกิน โอและเด็กๆ เนี่ย นอนหลับ1ตื่น2ตื่น3ตื่น ก็ยังไม่ถึงสักที น่าจะนั่งรถโดยสารใช้เวลาทั้งหมดเกือบ1ชั่วโมงเลยค่ะ แต่พอมาถึงแล้วก็ประหลาดใจมาก เพราะว่าที่นี่คือ
tunkka กาแฟค่ะ อาหารพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ วิวหลักล้าน
ที่นี่วิวเขาสวยมาก และการตกแต่งภายในร้านของเขาเนี่ยน่ารัก ดูดี โดยเฉพาะตอนกลางคืนแสงไฟระยิบระยับเลยค่ะ
ค่ะ เมนูนะคะที่สั่งมาวันนี้ก็มีปลาหมึกผัดกะปินะคะ สูตรบรรพบุรุษเลยค่ะอากงเหลียงนะคะ แล้วก็อันนี้คือแกงปูนะคะ แกงปูใบชะพูค่ะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น กุ้งผัดสตอนะคะ สูตรดั้งเดิมของจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินดูกันค่ะว่าอันไหนอร่อย อันนี้นะคะ ปลาหมึกนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติออกแนวกะปินิดๆ แล้วก็คล้ายๆกะเพราหน่อยๆ มีใบมะกรูดด้วย หอมค่ะ ถือว่าดีค่ะ ต่อมานะคะเป็น กุ้งผัดสตอนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ นี่ค่ะ กรอบค่ะ กรอบมัน ใช้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ แกงปูใบชะพูค่ะ โอเคค่ะ ตักค่ะ กินค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยผ่านค่ะ
ใครที่อยากมาเที่ยวภูเก็ตแล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากทะเลมาเป็นภูเขา โอขอแนะนำร้านทุ่งคากาแฟค่ะ เปิดมาแล้วกว่า 40 ปี อยู่บนยอดเขารัง และยังเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในจังหวัดภูเก็ต สามารถมองเห็นเมืองภูเก็ตได้เกือบทั้งเมือง180 องศาเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกดินจะสวยมากๆ จะยิ่งสวยสุดๆ ในยามค่ำคืน พอจะเห็นแสงไฟจากตัวเมืองภูเก็ตส่องระยิบระยับ โรแมนติกสุดๆ ค่ะ ถ้ามาภูเก็ตอย่าลืมมาทานอาหารร้านทุ่งคากาแฟนะคะ อาหารใต้รสชาติจัดจ้าน ถึงพริกถึงขิง อร่อยอย่างแรงเลยค่ะ และก่อนกลับโรงแรม พวกเราแอบแวะตลาดนัดชิวากันค่ะ โอก็ไปเดินดูตลาดว่ามีอะไรบ้าง เขามีทั้งดนตรีสด ร้านอาหารนั่งชิล ตลาดสว่างจ้า ตกแต่งด้วยไฟสวยงาม ตลาดนัดเขาดูดีจริงๆนะ น่าเดินมาก มีร้านค้า ร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะถ้ามาภูเก็ตอย่าลืมแวะมาตลาดนัดชิวากันนะคะทุกคน ไม่ผิดหวังแน่นอน
sayama Family จะไปไหนกันต่อติดตามทริปภูเก็ตด้วยนะคะ บ๊ายบาย